大家好，今天老师带来一个新的连词来教你们怎么运用。วันนี้เราชื่อนำอีกหนึ่งคำเชื่อมนะคะ มาสอนวิธีการใช้กันคำนี้ก็คือ与其จุดจุดจุด不如นะคะ มันแปลว่าถ้ามัวแต่ทำอะไรสักหนึ่งอย่าง สู้ทำอีกแบบหนึ่งจะดีกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ประโยคที่หนึ่งนะคะ与其这样坐以待毙，不如想法摆脱困境。与其这样坐以待毙，不如想法摆脱困境。与其这样ถ้ามัวแต่แบบนี้นะคะ坐以待毙แปลว่านั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรสักอย่างนะคะ หรือจะแปลว่านั่งรอความตายนะคะ不如สู้นะคะ想法คิดหาวิธี摆脱แปลว่ากำจัดหรือแก้ไข困境ก็คือสถานการณ์ที่ลำบากนะ สถานการณ์ที่แย่ๆนะคะ ทั้งประโยคแปลได้ใหม่ก็คือถ้ามัวแต่นั่งเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย สู้หาวิธีมากำจัดสถานการณ์ที่ลำบากณตอนนี้ดีกว่านะคะ มาดูประโยคที่สองค่ะ与其在这里胡思乱想，不如当面证实。与其在这里胡思乱想，不如当面证实。与其在这里ถ้ามัวแต่อยู่ตรงนี้นะคะ胡思乱想แปลว่าคิดมากไปเอง不如สู้นะคะตั้งเมียนคือไปไปเผชิญหน้าไปต่อหน้านะคะ证实คือพิสูจน์ความจริงถ้าแปลได้ไหมก็คือ ถ้ามัวแต่นั่งเฉยๆอยู่ตรงนี้คิดมากไปเอง สู้ไปเผชิญหน้าและพิสูจน์ความจริงดีกว่านะคะประโยคต่อไป与其被人误会，不如解释清楚。与其被人误会，不如解释清楚。与其被人ถ้ามัวแต่ถูกคนอื่นนะคะ误会คือการเข้าใจผิด不如สู้นะคะ解释清楚แปลว่าอธิบาย清楚แปลว่าชัดเจน สู้ไปอธิบายให้ชัดเจนจะดีกว่า ทีนี้แปลใหม่ก็คือ ถ้ามัวแต่ถูกคนอื่นเขาเข้าใจผิดมาตลอดเนี่ย สู้ไปอธิบายให้ชัดเจนจะดีกว่านะ มาดูประโยคสุดท้ายค่ะ与其求别人的帮助，不如靠自己的能力去解决。与其求别人的帮助，不如靠自己的能力去解决。与其求别人求别人แปลว่าไปขอร้องคนอื่นนะคะ ถ้ามัวแต่ไปขอร้องคนอื่น มาช่วยเหลือ的帮助帮助แปลว่าความช่วยเหลือ ถ้ามัวแต่ไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น สู้นะคะ不如แปลว่าสู้靠自己พึ่งตัวเองนะคะ的能力能力คือความสามารถนะคะ สู้พึ่งความสามารถของตนเองเนี่ยไปนะ去解决แปลว่าไปแก้ไขปัญหา解决คือการแก้ไขปัญหา ทีนี้ประโยคนี้แปลได้ไหมก็คือ ถ้ามัวแต่ไปขอร้องความช่วยเหลือจากคนอื่นมา สู้พึ่งความสามารถของตัวเองไปแก้ไขปัญหาจะดีกว่านะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ